สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่ในป่ากันอีกแล้วนะคะ ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วเรื่องเด็กอัจฉริยะนะคะ ในวันนั้นเราก็ได้มีการเรียนการสอนเราไปดูการเรียนการสอนของเด็กโฮมสคูลกันค่ะ
ตบมือดังๆตบไหล่ด้านซ้าย แล้วย้ายมาด้านขวา ฮูลาฮูลา แล้วก็มาตบแปะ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  มาหมุนมือ
หมุน
หมุนขึ้นข้างบน
หมุนขึ้นข้างบ
หมุนลงข้างล่าง
น หมุนลงข้างล่าง
หมุนไปด้านหลัง
หมุนไปด้านหลัง
แล้วก็เป่ายิงฉุบ
ทุกครั้งเราจะเริ่มต้นโดยการร้องเพลงแนะนำตัวให้ ทุกคนคุ้นชินรู้จักกันหลังจากนั้นแล้วเราก็มาเริ่มการทดลอง
หยอดเม็ดข้าวโพดเหรอเนี่ย
อันดับแรกกันเลยค่ะ
มันจมลงไปอยู่ชั้นไหน
ชั้นสี
น้ำผึ้งครับใช่มันลอยในชั้นไหน อยู่น้ำมันลอยในชั้นน้ำผึ้งแสดงว่าความหนาแน่นของเม็ดข้าวโพดกับน้ำผึ้งใครมากกว่า
ไม่อยากใส่
น้ำผึ้งเก่งมากน้ำผึ้งถ้าเกิดว่ามันความหนาแน่นมันเยอะสุดมันจะอยู่ข้างล่างสุดโอเคปะนี่ไง
เล่นไหน
นี่ไงก็ใส่ไงใส่ไปด้วยกันเลยเนี่ย
อ๋อเม็ดนั้นมันอยู่บนน้ำผึ้งอีกทีนะ
อ่ะต่อไปเราจะใส่อันนี้ลงไป pepper
เยอะดูดิ
เอาเลยหย่อน pepper ลงไป
Pepper
หย่อน pepper ลงไป
Pepper
เลยทีนี้ลองใส่ลงไปเลย ใครซิมันจะลงมาอยู่ตรงไหน
น้ำมันครับน้ำมันกับน้ำครับ น้ำกับน้ำมันอยู่ตรงนี้บ้างก็อยู่ตรงนี้
ตรงน้ำถ้าไม่หยอดลงมาที่สุดมันก็จะลอยอยู่แค่ตรงน้ำมันอ่ะ
พี่อัญญาชอบทำมันอยู่เกิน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 พี่อัญญายังไม่ได้ฟัง
อันนี้ชอบใส่
อ่ะ
ใส่มันลอยอยู่ชั้นไหนลูก
น้ำมันครับ
อ่ะมันลอยชั้นน้ำมันแสดงว่าความหนาแน่นมันทำไม
ชั้นน้ำมันเดี๋ยวก่อนนะครับชั้นน้ำก่อนเลย ไปอยู่ตรงนี้
นั่นไงนั่นไงจะตก
มันอยู่หลายชั้นใช่ไหม จะไรภาษาเขมรภาษาอีสานไดเบิร์ด ไล่โลดลูก ไล่ on the paper โลดลูก
เขียนภาษาไหนเป็นบ้างลูก
เฮ้บัว
น้องอยากว่าใช่ไหม ผู้พิพาสนุกมากเลย ถ้าเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ถ่ายรูปเก็บภาพเสร็จแล้ว เดี๋ยวพี่ประถมนะคะ เราไป
เราจะทำ bottle rocket กัน
ใช่ เราไปฝั่งนู้นเลยไปหาพ่อโค้ดเลย
เมื่อการทดลองที่ 1 ผ่านไป เด็กอนุบาลก็ได้ เรียนรู้ที่จะทำจรวดกระดาษกันต่อไป และแยกเด็กประถมมาทำจรวด รีไซเคิลด้วยแรงอัดลมนะคะ ส่วนนี้เด็กๆก็จะได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องของสัดส่วนแล้วก็การทำจรวด
อ่านว่ายูฮูหรือเปล่านะ จริงเหรอ เหมือนมันเป็นภาษาเยอรมันที่ไม่ได้อ่านว่ายูฮูนะ คนไทยเรียกยูฮูอ่ะเราจะติดด้วยกาวนี้ แล้วก็เราก็
มัน
พวกสกอตเทปเสริมเข้าไปอีกแรงหนึ่ง ส่วนตรงหางตัวนี้ ไม่มีฟินได้ไหมไม่มีฟินแบบนี้มันจะบินได้ไหม
ไม่ได้
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเดี๋ยวว่าจะลองทำสักอันดูเนาะ
เคยดู YouTube เขาไม่มีปีกออก
เนาะถ้าไม่มีจะเป็นยังไง
กลายเป็น missile ดิ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะลองทำขึ้นมาสักอันหนึ่งแล้วยิงดูว่ามันจะเป็นยังไงอ่ะ ของพวกเราก็ทำกันแบบมีฟินก็แล้วกันจากนั้นฟินเราก็จะมาใส่หางใส่กี่อัน
5 อันพอครับ
5 อัน 5 อันเยอะเกิน
4 อัน
แล้ว3หรือ 4 อันสัก3หรือ 4 อัน 5 อัน
ตัวสองอันดีกว่า
อันนี้เราก็ใช้กาวยูฮูเหมือนกันในการติดนะทำก่อนกินข้าวกินข้าวเสร็จก็กาวแห้งพอดี จะได้ไปยิงหลังกินข้าว นะแล้วก็สกอตเทปสามารถแปะช่วยด้วยได้นะ ทีนี้ส่วนหัวเนี่ยถ้าเกิดว่ามันเบาเนี่ยเวลามันยิงไปมันอาจจะเซเซนะเซอุ้ยกลุ่มนี้ต้องแพ้เพื่อนแน่ๆเลย ใช่ทีนี้ส่วนหัวเนี่ยมันต้องการน้ำหนักมันถึงจะนำร่องพุ่งแล้วแรงฉะนั้นสิ่งที่เราจะใช้ก็คือ เราจะใช้ดินน้ำมันช่วยในการถ่วง เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วดินน้ำมันน่าจะใส่ก่อนติดกาว ทีนี้ใส่เยอะแค่ไหน ใส่เยอะพอที่จะทำให้จุดศูนย์ถ่วงอยู่ประมาณ1 ใน 3ของลำจรวดทั้งหมด
ชื่ออะไรนะ
มองออกไหมสมมติว่าจรวด
Can we take our time? I wanna savor every thought on my mind of you and I getting together.
เมลฟินทำอะไรลูก หรอ แล้วเมลฟินก็มีโปรช่วยใช่ไหม
I wanna touch, kiss you.
เมื่อเด็กๆทุกคนตั้งใจทำ จรวดขวดน้ำแรงดันลมเสร็จเรียบร้อยด้วยฝีมือของตัวเองแล้วต่อไปก็ถึงเวลา ที่ทุกคนรอคอยรอลุ้นรอดูไม่ว่าจะเด็กอนุบาลหรือว่าเด็กประถมก็มารวมตัวกันเพื่อที่จะ ดูว่าการทดลองจรวดจะสำเร็จหรือไม่ ก่อนที่เราจะยิงจรวดได้เราจะต้องเติมน้ำ 1/3 ของตัวจรวดเพื่อ ใช้ในการ อัดลมนะคะ แล้วก็ ตอนนี้เป็นเวลาที่ตื่นเต้นมากเด็กๆทุกคนรอดูจรวดว่ามันจะลอยขึ้นไปบนฟ้าได้ไหม
ห้ามเกิน200นะเดี๋ยวบ้านเขาพัง
มันจะเกิดอะไรขึ้น เรามาชมกันเลยค่ะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เราจะเทน้ำ โอเคนิ่งๆนะแม็ก
ถ้ามันระเบิดพวกเราจะกรีดพร้อมกันไหมเนี่ย
นิ่งๆนะแม็ก
อีกทีนึง
หนึ่ง
โอเค200แล้ว
Are you ready, Lily?
1 2เฮ้
โอ้ โห
ลงแล้ว
โอเค งั้นเอา150 พอไหม
ต่อไปก็เป็นคิวของเด็กชายเมลฟิน ก็ได้มีการลดความดันลมลงเป็น 150 เพื่อจะไม่ให้
เมลฟินพร้อม
ลอยไปไกลจนเกินไปค่ะ
เมลฟินแกะสลัก
เอาหายใจก่อน ฮึบ จะเจ็บไหมนะ
ต่อไปก็เป็นจรวดของเด็กชายเลโอนะคะ แต่ด้วยเด็กชายเลโออายุแค่ 7 ขวบแล้วก็ยังตัวเล็กอยู่ พอเติมลมไปสักพักแล้ว เครื่อง สูบลมก็มีแรงดัน ซึ่งสุดท้ายแล้ว เด็กชายเมลฟินก็ได้ช่วยเลโอ กดเครื่องสูบลมครั้งสุดท้ายก่อนที่จะได้ยิงจรวดตัวเองนะคะ เพราะว่า น้ำหนักน้อยแล้วก็สู้แรงอัดลมไม่ไหว เราไปดูการทดลองของเด็กชายเลโอเลยค่ะ
อ่ะปล่อย
1 2
ต่อไปก็เป็นการทดลองยิงจรวดของเด็กชายแม็กซ์นะคะ ก็ใช้แรงอัดประมาณ 200 นะคะ
หนึ่งสองสาม เดี๋ยวอย่าเพิ่งผมจะไปเอาหรือว่า
เอียงมาทางนี้หน่อยเอียงมาทางนี้หน่อย
หลังจากที่เด็กๆทุกคนได้ทดลองทำจรวดกัน ทั่วหน้าแล้วนะคะ ก็เป็นช่วงเวลาของการเล่นแบบฟรีสไตล์ เด็กคนไหนจะเล่นจับคู่กับใครจะวิ่งเล่นในป่าจะนั่งเปลนั่งชิงช้าหรือว่าเด็กบางคนอยากจะเล่นน้ำนะคะ เราก็มีสไลเดอร์ในโคลนให้เด็กๆได้เล่นกันแบบฟรีสไตล์กันอีกประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องสองหลังด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ